In Town สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศโรงแรมแมวช่วงก่อนสงกรานต์กันนะคะ วันนี้ก็มีเช็คอิน2ห้องค่ะ ห้องแรกนะคะ จะเป็นห้องของน้องโฟกัสแล้วก็น้องเฟมัสนะคะ วันนี้เราไปดูกัน คนนี้จะชื่อน้องโฟกัสนะคะ คุณแม่บอกว่าน้องเป็น extrovert นิดนึง ส่วนน้องอีกคนที่มาด้วยกันนะคะ จะอยู่ในนี้ คนนี้ขี้กลัวเป็น <laughs> introvert ก็เลยยังไม่ออกมา ภายในห้องนะคะ เราก็จะมีฟรีคอนโดแมวนะคะ แล้วก็ฟรีทรายแมว แล้วก็ฟรีน้ำดื่มค่ะ ลูกค้าสามารถนำอาหาร แล้วก็ของเล่นพวกแมวเลียมาได้เลยนะคะ ส่วนห้องถัดมาค่ะจะเป็นห้อง deluxe 3นะคะ จะเป็นห้องติดกัน คนนี้ก็เช็คอินวันที่ 4 เหมือนกันค่ะ เช็คเอาท์วันที่ 11 คนนี้จะชื่อน้องเดโก้นะคะ คนนี้เป็นลูกค้าประจำมาฝากบ่อยแล้ว ถัดมาดูห้อง VIP ของเราบ้างนะคะ อันนี้จะเป็น VIP 1นะคะ เป็นลูกค้าชาวรัสเซีย คนนี้นะคะก็จะเป็นน้อง บารูซิกนะคะ คนนี้ก็จะขี้กลัวมากๆ ช่วงแรกๆมาก็คือไม่ยอมออกจากกระเป๋าเลย วันนี้ก็อยู่ได้ประมาณ 2 คืน 3 คืนแล้วค่ะ ก็จะมีความกล้าแล้ว เริ่มไม่เครียดแล้วก็จะออกมานอนเล่นข้างนอก ภายในห้อง VIP 1นะคะ ก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ห้องนั่งเล่นนะคะ มีทีวี มีโต๊ะนะคะ ให้น้องนั่งมีโซฟา คนนี้เขาก็ชอบมองวิวนะคะ ถัดมาห้องนี้นะคะ จะเป็นห้อง VIP bedroom ค่ะ VIP 2นะคะ ก็จะมาเจอน้องชูริทานข้าวอยู่ คนนี้นะคะก็อยู่มาได้ประมาณ 1 เดือนกว่าแล้ว เพราะว่าคุณแม่นะคะ เอามาพัก1ปีเลยน้องก็จะน่ารักขี้อ้อนเลี้ยงง่ายมาก เราก็จะมีการปล่อยให้น้องแต่ละห้องเดินนะคะ วันละ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง
สำหรับใครที่สนใจจองห้องพักให้กับน้องแมวช่วงสงกรานต์นะคะ ตอนนี้ทาง Cat in Town ยังมีโปรโมชั่นดีๆให้อยู่นะคะ สนใจสามารถสอบถามได้ที่ Line @catintown หรือช่องทางติดต่อนี้ได้เลยค่ะ